ในความนิ่งเย็นชาของเขา ภายในใจเขาคิดอย่างไรอยู่คนคนนี้คนที่มีประเด็นต่อกัน เวลานี้ในใจของเขาคิดอย่างไรกับคุณ คนคนนี้ในความนิ่งในความเย็นชาของเขา เวลานี้เขาคิดอย่างไรกับคุณ คนคนนี้เรามาล้วงใจของเขา เขาคิดอย่างไรกับคุณ คนมีแต่ความนิ่ง คนมีแต่ความเย็นชาคนนี้ เขามีความรู้สึกอย่างไรกับคุณ คนคนนี้ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม5ใบนะ เขามีความรู้สึกอย่างไร คนที่มีแต่ความเย็นชาคนนี้ เขารู้สึกอย่างไร คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณนะ ในความเงียบในความเย็นชาของเขา เขาคิดถึงคุณมาก คนคนนี้เขาไม่เคยลืมคุณ คนที่มีประเด็นต่อกัน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูใต้สำรับ เขาอยากกลับมาเฉลิมฉลองกับคุณนะ คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Three of Cups เขายังคิดถึงคุณ เขายังรู้สึกดีต่อคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำ The High Priestess คุณคนที่สวย คุณคนที่มีออร่า คุณคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง นี่คือตัวตนของคุณ ราชินีพระจันทร์ คุณคนที่สวย คุณคนที่มีออร่า The Strength คุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นผู้หญิงที่เชื่อมั่นตัวเองสูงมากๆ เป็นตัวตนของคุณเช่นกัน คุณเป็นคนที่สวย คุณคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นตัวเองสูงมากๆ The Strength The Magician คนคนนี้เป็นคนทางไกลของคุณนะ ภายในใจของเขาไม่เคยลืมคุณนะ ในความเย็นชา ในความเงียบของเขา คนคนนี้ เขายังมีคุณอยู่ในใจตลอดเวลา คนคนนี้ The Magician คนทางไกลของคุณ คนคนนี้ The World คนทางไกลคุณจริงๆด้วยคนนี้ ต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมือง หรือบางคู่บางท่านต่างภาษา The World คนคนนี้ของคุณเป็นคนทางไกล คนที่มีแต่ความนิ่ง คนที่มีแต่ความเงียบต่อกัน เรามาขยายไพ่กันนะ เขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณมากมาย คนคนนี้เขาไม่เคยลืมคุณ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Three of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคิดถึงคุณเหมือนเดิม เขาคิดถึงคุณตลอด เขาคิดถึงคุณจริงๆ คนคนนี้ Two of Wands เขาคิดถึงคุณมาก เขาไม่เคยลืมคุณ เรื่องราวต่างๆนานาเกี่ยวกับคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุไฟ คนคนนี้มีการเงินมั่นคง เขาพร้อมที่จะมาดูแลคุณ เขาพร้อมที่จะมา support คุณ คนทางไกลคนนี้ เขาพร้อมที่จะดูแลคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คิดถึงคุณนะ คนคนนี้ของคุณที่มีแต่ความนิ่ง มีแต่ความเงียบ เวลานี้เขาคิดถึงคุณจริงๆ เขาคิดถึงคุณมากๆ คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษ King of Wands ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้ ภายในใจของเขามีแต่คุณ เขาไม่เคยลืมคุณ คนคนนี้ คนที่มีความนิ่ง คนที่มีแต่ความเงียบ ภายในใจเขายังรักคุณ ยังคิดถึงคุณ ยังรู้สึกดีต่อคุณตลอดเวลา คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน